เรียกว่าประสบความสำเร็จในเส้นทางวงการบันเทิงเป็นอย่างยิ่ง สำหรับหนุ่มไมค์ พิรัชต์ที่หลังจากโกอินเตอร์ไปสร้างชื่อเสียงโด่งดังที่ประเทศจีน ล่าสุดได้พัฒนาก้าวไปไกลถึงระดับฮอลลีวูด ได้มีโอกาสร่วมงานกับนักแสดงชื่อดังระดับโลก โดยล่าสุดไมค์ได้แชร์คลิปตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง The Misfits ที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาพร้อมกับบอกว่าเป็นหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกที่ไมค์ได้มีโอกาสไปร่วมแสดง ได้ร่วมงานกับเพียร์ซ บรอสแนน เพียร์ซ บรอสแนน นักแสดงรุ่นใหญ่ตำนานพระเอกดังหนังสายลับเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ภาพยนตร์ The Misfits เป็นเรื่องราวของริชาร์ดเพส เพียร์ซ บรอสแนน โจรชื่อกระฉ่อนที่หลบหนีการจับกุมของ เอฟ บี ไอ ได้มาร่วมมือกับกลุ่ม The Misfits กลุ่มโจรที่ปล้นคนรวยไปช่วยคนจน โดยมีทั้งริงโก้ นิก แคนนอน ไวโอเลต เจมี่จูง เดอะพรินซ์ รามิเจเบอร์ และวิก ไมค์พิรัชต์ โดยที่ทั้งกลุ่มนั้นได้ชักจูงเพสให้มาร่วมกันปล้นทองคำที่ซ่อนอยู่ใต้คุกที่มีการคุ้มกันแน่นหนาที่สุดในโลก ซึ่งคุกแห่งนี้มีนายชูสทิมรอสเป็นเจ้าของเพื่อให้เงินสนับสนุนผู้ก่อการร้ายทั่วโลก โดยภาพยนตร์เรื่องนั้นคือ The Misfits ที่หนุ่มไมค์รับบทเด่นประชันกับเพียร์ซ บรอสแนน พระเอกชื่อดังเจ้าของบทบาทเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ในตำนาน ซึ่งมีการปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์ออกมาให้รับชมกันเรียบร้อย ใครที่อยากชมอดใจรออีกไม่นานได้ชมกันในโรงภาพยนตร์แน่นอนจ้า